ยินดีต้อนรับสู่ Car Express Toyota Camry ปี 2026 มาถึงแล้ว และยังคงตอกย้ำจุดแข็ง ที่ทำให้รถซีดานรุ่นนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ฉลาดที่สุดบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นความประหยัดความสบาย และความคุ้มค่าในระยะยาวแม้จะไม่ใช่รถที่เน้นความเร้าใจในการขับขี่แต่ Camry ก็ยังคงมุ่งเน้นสิ่งที่ผู้ใช้รถในชีวิตประจำวันให้ความสำคัญมากที่สุดด้วยประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลสุขุม และให้ความมั่นใจเหมาะทั้งสำหรับการเดินทางไปทำงานทุกวัน และการใช้งานกับครอบครัวสำหรับปี 2026 โตโยต้าได้ตัดสินใจครั้งสำคัญ ด้วยการเปลี่ยน Camry ทุกรุ่นให้เป็นระบบไฮบริดทั้งหมด เพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมัน โดยไม่ลดทอนสมรรถนะผู้ซื้อสามารถเลือกระบบไฮบริดได้ 2 แบบคือรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้ากำลัง 225 แรงม้า และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อกำลัง 232 แรงม้า ทั้งสองระบบมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติแบบแปรผันต่อเนื่อง ที่ให้การส่งกำลังที่ลื่นไหล และมีประสิทธิภาพ คาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ และอาจเพิ่มขึ้นถึงราว 38,000 ดอลลาร์ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือกรุ่น SE ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยม ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์สปอร์ตและการใช้งานในชีวิตประจำวันมาพร้อมช่วงล่างที่ปรับจูนให้แน่นขึ้น และออปชั่นเสริมอย่างหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ และระบบขับเคลื่อนสี่ล้อไฮไลท์ใหม่ในปีนี้คือรุ่น Nightshade ที่เพิ่มความดุดันและโดดเด่น ด้วยล้อขนาด 19 นิ้วดีไซน์เฉพาะตราสัญลักษณ์ และรายละเอียดภายนอกสีดำหนัก พร้อมช่วงล่างสปอร์ตที่ช่วยเพิ่มการควบคุม และความมั่นใจในการเข้าโค้งโตโยต้ายังเพิ่มสีภายนอกใหม่ ชื่อ Dark Smoke ในบางรุ่นย่อย เพื่อให้ผู้ซื้อมีทางเลือกในการปรับแต่งรถมากขึ้นในการขับขี่จริงระบบไฮบริดให้การตอบสนองที่ดี โดยเฉพาะในเมือง และรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อสามารถเร่งจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง 6.8 วินาทีเร็วกว่าคู่แข่งบางรุ่นในกลุ่มเดียวกันแม้ว่ารุ่นที่เน้นความสปอร์ตจะให้การควบคุมที่ดีขึ้น แต่พวงมาลัยยังคงเน้นความนุ่มนวลตามสไตล์ของ Camry อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงยังคงเป็นจุดเด่น ดยคาดว่าจะใกล้เคียงกับตัวเลขระดับแนวหน้าของรุ่นก่อนหน้าภายในห้องโดยสารยังคงโดดเด่น ด้วยพื้นที่กว้างขวางความเงียบและเบาะนั่งที่รองรับสรีระได้ดีขณะที่รุ่นสูงจะเพิ่มความหรูหราด้วยเบาะหนังแบบอุ่นไฟสร้างบรรยากาศและกระจกกันเสียง ด้วยการอัปเดตทั้งหมดนี้ Toyota Camry ปี 2026 ยังคงยืนหยัดในฐานะหนึ่งในรถซีดานขนาดกลางที่คุ้มค่าและชาญฉลาดที่สุดผสานดีไซน์ทันสมัยความสบายในการใช้งานความประหยัดและความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของโตโยต้าอย่างลงตัว